แล้วก็เลือดที่ออกเนี่ย มันมีทั้งเลือดเก่าเนาะ เลือดสีน้ำตาล สีเหลือง มีทั้งเลือดสด พอกลับจากหมอเนี่ย เลือดออกอีกนะคะ รอบนี้หยดติ้งติ้งเลยค่ะ เป็นแดงสดเนาะ ใจหนูนี่คือไม่มีความหวังแล้ว หนูก็ทำใจนะคะ ทักไปหาอาจารย์ซีแตม ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าตรวจแล้วล่ะค่ะ อาจารย์หนูขอคำอธิษฐานหนูมีเลือดออก แล้วผลซาวครั้งนั้นคือถุงไข่ยังอยู่เนาะ แล้วในทางการแพทย์คือยังมีความหวัง แต่ใจหนูอะไม่เหลืออะไรแล้วเนาะ เพราะว่ามันหยดเยอะพอสมควรนะคะ มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ หนูก็ทำใจ แล้วหนูก็รอวันที่หมอนัดก็คือวันนี้ค่ะ เป็นหมอสูเนาะ เป็นหมอสูเชี่ยวชาญเบอร์ต้นๆเลยของแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นผอ.หนูเองเนาะ เขาก็ซาวให้ ถ้าซาวแบบผิวเผินอะก็ไม่เห็น แต่ด้วยความเชี่ยวชาญด้วย มันก็เห็นนะคะ ว่ามีอะไรโผล่ออกมาเนาะ ยื่นหน้ามานิดๆเนี่ย เป็นเท่าเมล็ดถั่วเขียวเนาะ เล็กๆ หัวใจหนูมันก็ฟูเนาะ น้ำตาหนูจะไหลเลยนะ หนูขอคำอธิษฐานอาจารย์ไปหลายรอบมากนะคะ ก่อนอัลตราซาวด์หนูก็ขออีกนะคะ คือเราไว้วางใจในพระเจ้า มั่นใจในพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่เคยทอดทิ้งคนของพระองค์ วันนี้ผลอัลตราซาวด์ยืนยันนะว่า ผ่านไปแค่ 3 วันอะมันเห็นตัวได้ยังไงเนาะ เมื่อ 3 วันก่อนยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ทั้งๆที่เวลามันก็ใกล้กัน แล้วเมื่อคืนหนูก็ฝันว่าหนูไปที่โบสถ์ แล้วไปเจอนักบวช ไปเจอพี่น้องของตัวเอง ไปเจอเด็กๆเนาะ แล้วก็ใส่ชุดคลุมท้องค่ะ แล้วก็ที่เป็นการ confirm แต่ในเมื่อคืนในความฝันคือ หนูได้ใส่มันเนาะ หนูได้เปลี่ยนชุดคลุมท้องนั่นน่ะ เป็นชุดเดรสที่มันใส่คลุมท้องได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการยืนยันนะว่า พระเจ้าสามารถที่จะ พระเจ้าช่วยกู้สถานการณ์ พระเจ้าทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้